เออเขาไปไหนแล้วเนี่ย เออผู้ติดตามอยู่นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับผู้ติดตามกันนะครับ โอเคเราจะมาเล่นเกมกับผู้ติดตามคนนี้คนที่มีภาษาอะไรมาบ้างเนี่ยเอ้ยมา เอ้าอะไรของมันวะ โอเค เขาวิ่งไปแล้วเราต้องวิ่งตาม ตอนนี้ผมเหลือแบตอยู่แค่สี่เปอร์เซ็นต์เอง เอ้ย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  ยากลำบากจิบหาย เออ สองคนโอเค ผมจะบอกเขาว่าถ่ายแล้ว โอ้ไม่ทันนะ โอเคเรามาเล่นกันเลยอันนี้แมปรถไฟชิงซอมบี้อะไรไม่รู้ โอเคผู้ติดตามอยู่นี้โอ้ย สามเปอร์เซ็นต์โอ้ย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 จะจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย โอเคสามเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็ยังดีแหละ อย่าบอกว่า
เล่นอะไรของเขาเอกเปล่า
เฮ้ย มีตังค์แค่ยี่สิบบาท ซื้อบ้าอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ลากมาดิ อันนี้เกิน เอาออก ฐานเอามา วาง แล้วทีนี้ก็ซื้อแล้วก็ตังหมด แล้วก็เอามา โอเค
อยากโดนตีอีกไหม
เดี๋ยว ติดตามไม่
ไม่มานี่เลย
โอเคเราจะเอาถ่านไปใส่ รถไฟนะ เอาถ่านเข้าไปใส่ในรถไฟ
ไล่ไก่น้อย
แล้วก็บอกว่า ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วเฮ้ยไอ้หนูถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วอันนี้คือ ผู้ติดตามคนแรกที่ได้มาออกช่องถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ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  เออ ไปละ บืนบืนไปกันเลยเบนเหรียญหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
ขายงูหนีหมด
บืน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  ใครผู้ติดตามคนแรกที่ได้มาออกช่อง เออ แล้วมันจะทันไหมเนี่ยไหนดูแบตดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสองเปอร์เซ็นต์ เล่น roblox ชิวๆไป
ไม่ฟัง
โอเค แล้วก็ โอเคแค่นี้แหละ บ๊ายบายเก